สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้คนป่วยคุยสโตรคครับจะพูดถึงเรื่องที่ว่า คนป่วย ครับนักกายภาพ แล้วก็ผู้ดูแลเราครับ สามคนนี้ครับ ใครเป็นคนสำคัญที่สุดในการที่ทำให้เรานั้นครับ ฟื้นตัวได้กลับมาหายได้นะครับ ผมก็บอกต้องบอกว่าสามคนนี้ต้องทำงานแบบ ทำงานเป็นทีมนะครับร่วมกันสามคน ทั้งนักกายภาพนะครับ คนดูแลนะครับแล้วก็ ตัวเราครับโดยที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเรานั่นเองนะครับผมจะพูดก่อนว่าในแต่ละคนนั้นทำงานเป็นทีมเนี่ยเขาแยกส่วนการทำงานยังไงครับ นักกายภาพนะครับเขาเป็นทำงานในส่วนที่เขามีเป็นผู้เชี่ยวชาญนะเป็นวิชาชีพที่ เป็นวิชาชีพที่เขาสามารถรู้ในเรื่องของกระบวนการเคลื่อนไหว ในเรื่องของกล้ามเนื้อในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจากการที่เขานั้นได้มีการ เรียนมาทำงานมารักษาคนไข้มาซึ่งก็เหมือนกับ งานของเขาของงานของเขาก็เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาให้เรานั่นเองครับ เป็นที่ปรึกษาให้คนป่วยว่าเอ้ยเราควรจะเดินยังไงว่าสิ่งนี้ที่มันทำได้เพราะอะไรครับนี่คือหลักฐาน หลักของหน้าที่ของนักกายภาพครับ ซึ่งนักกายภาพเนี่ย ถึงแม้เขาจะบอกบางสิ่งบางอย่างบอกไปถึงแม้เราเจอที่โรงพยาบาลเนาะ เราเจอเขาเนี่ย ถ้าจะสัปดาห์หนึ่งไปสัปดาห์ละครั้งก็เจอทีก็ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเต็มที่อาจจะสามชั่วโมง ก็หมายความว่าเรามีโอกาสที่จะเจอเขาเนี่ยแค่สามชั่วโมง แต่เรากลับมาบ้านเนี่ยนะครับเราต้อง ไม่สามารถเจอเขาได้แล้วนะครับก็มีคนที่อยู่กับเราคือคนดูแลกับตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เวลาไปที่ไปโรงพยาบาลไปห้องกายภาพเนี่ยครับ สิ่งเราควรทำก็คือเราเรียนรู้จากนักกายภาพครับแล้วก็เชื่อฟังเขาว่าเขา นำยังไงว่าที่เราเดินเดินไม่ได้เดินขาไม่มั่นคงเพราะอะไรต้องเสริมในทักษะเรื่องไหนต้องเสริมในแพชชิตตัวไหนที่เพิ่มเติมต้องฝึกกันเเกร็งเข่าเกร็งสะโพกยังไงครับให้ทำตามเขาครับ เขามีการแม่ก็เราทำตามนั้นนะครับที่การทำงานของนักกายภาพคือจะช่วยเราเต็มที่อยู่แล้วครับเขาจะให้ เรารู้เราชัดเจนครับแต่สำคัญคือตัวเราที่ ได้รับการบ้านมาแล้วก็ผู้ดูแลครับที่ที่รับการบ้านมากับนักกายภาพเช่นกันเพื่อกลับมา ดูแลเราว่าต้องกลับมาทำกายภาพนะแล้วก็มีการทำเอ่อต้องกายภาพทำพาสซีฟร่างกายทำพาสซีฟแขนพาสซีฟขานู่นนี่นะครับเพื่อที่จะ เรานั้นสามารถดีขึ้นนะครับเป็นการทำงานร่วมกันนะครับ พอกลับมาบ้านนะครับก็สำคัญก็คือตัวเรากับ ผู้ดูแลนะครับ หรือว่าญาติเราหรือว่าแฟนเราเนี่ยครับ ต้องทำงานคู่กันโดยที่ ตัวเรานั้นก็ต้องสามารถรู้ตัวเองว่าเพราะว่าคนที่ป่วยก็คือตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติผู้ดูแลเนี่ยเขาไม่สามารถ รู้ข้างในจิตใจเราไม่สามารถรู้อารมณ์ข้างในเราว่าเป็นยังไงครับเขาสามารถ แค่เขาช่วยเราได้ก็เราต้องขอบคุณเขามาแล้วเพราะว่าเขาช่วยเราด้วยความรักเต็มที่นะครับแล้วก็ แล้วก็ ต้องดีใจที่เขาช่วยดูแลเหลือเรา แต่เราจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นนะครับเราไม่สามารถที่จะไป โทษกับพวกเขาได้ว่าเฮ้ยเป็นเพราะนักกายภาพเนี่ยไม่ดีเลยไม่เก่งเลยไม่สอนอะไรเลย หรือว่า เป็นเพราะดูแลไม่ดี สิ่งที่เราที่เราต้องยึดมั่นมากสุดคือ ตัวเราเองที่เราป่วยอยู่นะครับว่า เรานั้น ทำหน้าที่ของเราเต็มที่หรือยัง นักกายภาพแนะนำให้ทำอะไรเราทำตามนั้นไหม หรือว่าเราดื้อนะครับเราต้องรับสภาพสิ่งพวกนี้ครับ ซึ่งสิ่งที่ผมบอกคือจะบอกว่า สามสิ่งที่ประกอบกันคือ นักกายภาพคนป่วยเหมือนเราหรือว่าคนดูแลเนี่ย มันคือไม่มีใครสำคัญกว่ากันครับคือสำคัญเท่ากันหมด แต่ละคนนั้นทำงานแยกส่วนกันครับช่วยกันดูแลเรา นักกายภาพก็ดูแลเรื่องของความรู้เป็นที่ปรึกษาที่ถูกต้องนะครับการเดินยังไงการใช้กล้ามเนื้อมัดไหนมัดไหนนะครับแล้วก็ผู้ดูแลเราก็เป็นคนที่ ดูแลเราว่าเฮ้ยเราต้องช่วยเขายังไงตอนกลับไปบ้าน ช่วยเขาทำยังไงสิ่งที่เขาทำไม่ได้เขาจะ support คนไข้ยังไงครับแล้วก็ สำคัญอีกอย่างนึงก็คือสำคัญก็คือตัวเรานะครับ ตัวเราเนี่ยสำคัญสุดถ้า นักกายภาพแบบบอกทุกอย่างแล้วครับผู้ดูแลช่วยทุกอย่างแต่ตัวเรา เลยจะไม่ทำไม่สู้นะครับก็ทุกสิ่งก็ไม่มีประโยชน์นะครับเขาไม่สามารถทำให้ ตัวเรานั้นดีขึ้นหรือว่าพัฒนาขึ้นได้ครับเราจะฝากไว้ให้ผู้ป่วยทุกคนว่า เวลาเราถ้าเรารู้สึกเราพัฒนาช้านะครับเราอย่าอย่าไปโทษเขาครับ เรา แล้วก็ไม่ควรโทษตัวเองด้วยไม่ควรโทษใครทั้งนั้น เราแค่อยู่กับมันว่าความจริงของมันว่าเฮ้ย เรานั่งคิดว่าทำไมถึงช้า เป็นเพราะอะไรเราทำ ทำผิดขั้นตอนทำไม่ถูกหรือว่าเรา ร่างกายเรายังไม่พร้อมที่จะทำ ขั้นตอนนั้นเขาเรียกว่าการหาเหตุผลก่อนว่า เหตุของทุกข์คืออะไร พอหาเหตุของทุกข์เจอ เราก็จะค้นพบคำตอบว่าจะทำยังไงถึงจะพัฒนาขึ้นได้นะครับ เลยฝากไว้นะครับในคลิปนี้เลยอยากจะบอกว่า ทั้งสามคนทำงาน ทำงานเป็นทีมช่วยกันเพื่อให้เรานั้นหายนะครับ ตัวสำคัญที่สุดก็คือ ตัวเรานั่นเองที่จะสามารถทำให้เป็นก็เรียกมีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดที่จะ ทำให้เรานั้นมีโอกาสที่จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นครับ สามคนนักกายภาพครับแล้วก็ คนดูแลแล้วก็ตัวเราครับทำงานเป็นทีมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ